Three, two, one.
สวัสดีค่ะ เออ ทำไมพูดไม่ทันขาดคำเลย ว่าเขาไม่ยอมหยุด เธอเป็นอะไรมากไหมอะวันเพ็ญฮะ โง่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  ตายละ ตัวเองโง่แล้วมันยังมายัดเยียดให้คนอื่นเขาโง่ด้วย อะไรของเธอข้อมูลอะไร ห้าสิบล้านต่อวัน อะไรของเธอ อืม จะสั่งให้ไปล้างสมองก็ไม่ใช่ มันล้างกันได้ด้วยเหรอ ไม่นะ สมองที่มันอัดแน่นไปด้วย ความโง่ สั่งให้ทำแต่สิ่ง ที่ชั่วชั่วเลวร้าย อืม ไม่น่าจะเกิด เออ จะพูดว่าอะไร เออ คำว่าคนเนี่ย มัน มัน มันดี กว่าสัตว์ตรงไหน ใช่ไหมคะ คือสัตว์มันพูดไม่ได้ไงคะ คนพูดได้ มันดีกว่ากันตรงนี้แหละ อืม เพราะว่าสัตว์บางชนิดพอเราเอามาฝึกใช่ไหมคะ มันก็จะรู้ รู้คุณกตัญญูเจ้าของ รู้ว่าเออ คนนี้เป็นเจ้าของนะ ให้ข้าวให้น้ำกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่มันก็ยังพูดไม่ได้ ใช่ไหมคะ คนเนี่ยมันพูดได้ เสรีในการพูดเหรอคะ พูดได้ทุกคน แต่พูดในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่พูดในสิ่งที่เราคิดว่าถูก ฟังคนอื่นเขาบ้าง นะ เออ อย่าคิดว่าความคิดของเราน่ะถูก บางครั้งเราอาจจะคิดผิดก็ได้ หรือคนอื่นเขาอาจจะคิดผิดก็ได้ แต่เราก็ไม่สมควรที่จะไปประณามคนอื่นว่าโง่ และยกตัวเองว่าฉลาด นะคะ ไอ้เรื่องใครจะพูดภาษาเก่งหรือไม่เก่ง เอ่อ ภาษาต่างชาติ ภาษาอังกฤษ หรือภาษาอะไรก็แล้วแต่ คือสมองคนเราอ่ะมัน ไม่ อะไรอ่ะ ไม่เท่ากันนะคะ การเรียนรู้เร็วช้ามันก็ไม่เท่ากันอีกนั่นแหละ อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน ว่าจะออกสำเนียง ชัดหรือไม่ชัดจะพูดผิดพูดถูก ตัวฉันเองก็ไม่เคยไปว่าไปประณามอะไรเธอ เพราะว่าความรู้หรือความสามารถของเธอมีแค่ไหน อันนั้นมันก็เรื่องของเธอเนาะ เราก็ไม่เคยไปว่ากัน แต่ เธอฉลาดขนาดไหน ถึงเจ้าพูดคนนั้นโง่คนนี้โง่ หรือ จิตใต้สำนึกของเธอคิดว่าตัวเองน่ะโง่แล้วก็เลยคิดว่าคนอื่นเขาโง่เหมือนตัวเอง ฉลาดฉลาดมาก เฮ้อ ปวดใจกับผู้หญิงอย่างนี้คนอย่างนี้ ไม่ โอ้ยกระดากปากแล้วเกินที่ใช้คำว่าคนกับเธอ จะใช้คำว่าอะไรดีนะ สิ่งนี้ตัวนี้ หรือไง ถูกไล่ล่าต้องลี้ภัยจะไปลี้อะไรอีกล่ะภัยอะฮะ ไล่ล่าอะไรลี้ภัยอะไร โอ้ลี้ภัยแล้วก็ใช้ สำหรับพวก เอ่อ ประเทศที่เกิดสงครามใช่ไหมแล้วเขาก็ลี้ภัย มา ลี้ภัยทางการเมืองอย่างเงี้ยอืม อันนี้มันเกิดสงครามกับเธอยัง ก็ยัง ลี้ภัย เขาเรียกว่าหลบหนีเอาตัวรอดเนาะ ใช้คำนี้ดีกว่า อือฮึ แม่ ไม่เคยหยุด แล้วก็ยังเถียงแถหน้าด้านๆ เหมือนใครคนหนึ่งจริงๆ พูดแล้วก็ไม่ยอมรับ พูดอยู่นั่นแหละไอ้เรื่องความรวยความจนน่ะ รู้ซึ้งรู้ดีแค่ไหนเชียว ฮะมันเรื่องจริงเหรอที่พูดออกมาน่ะนะ มโนไปเองทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องจริง อย่างที่ประเทศนี้ เขาทำงานเขาเสียภาษี ใช่ไหม เขาก็ในระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันซึ่งมีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุข โอ้เขามีพระราชินี ซึ่งก็ได้รับเงินเดือนเหมือนกัน ก็เหมือนว่าทำงาน ให้ประเทศแล้วก็ได้รับเงินเดือน แล้วเอามาจากไหนฮะ ว่าคนไทยจะต้องจ่ายให้ห้าสิบล้านต่อวันข้อมูลนี้เอามาจากไหนจ๊ะ แม่สมองล้ำเลิศแม่คนเก่ง เก่งจริงก็ทำไมไม่เปิดหน้า อัดคลิปล่ะเดี๋ยวนี้ทำไมต้องมีแต่เสียงพูดแล้วก็ไม่มีตัวตนน่ะ เพราะว่าอายใช่ไหมอืมใช่เพราะใครๆเขาก็บอกว่านี่มันหน้าอะไรนะเนี่ยอืมร่ำรวยมีเงิน แต่ส่วนมากนะคนที่มีความคิดชั่วๆแบบเนี้ย ส่วนมากหน้าตาจะ อะไรเดีย เหมือนภาษาไทยที่เคยพูดว่าอะไรนะพาไปวัด ตอนค่ำๆอ่ะมันไม่ค่อยมีคนอ่ะนะแต่ไม่ใช่ไปไปวัดที่เขามีงานวัดนะตอนค่ำๆคนมันเยอะใช่ไหม ไปวัดแบบธรรมดาเนี่ยแหละ ไปเช้าๆสายๆไม่ได้เพราะว่า พบปะผู้คนต้องไปค่ำๆ เออมันก็จะได้เจอพวกสัมภเวสีพวกเดียวกันน่ะนะอืม ส่วนมากพวกนี้จะเป็นอย่างนี้แหละอืม เธอหนึ่งล่ะ อ้ำด้วย อืมอ้ำเนกุอะไรเนี่ย เหมือนกันเลย เออ อย่างโรสก็เหมือนกัน แต่เยหนิงอะไรเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นหน้า แต่ก็คิดว่าก็คงจะอยู่ในสปีชีส์เดียวกันน่ะเนาะ อุ้ยตายสปีชีส์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง เขาเรียกว่า อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันดีกว่าเนาะอืมพูดง่ายๆฟังรู้เรื่อง หมวดหมู่เดียวกันหมวดหมู่สัมภเวสีอะนะเล่ร่อนอืม หาที่อยู่ที่กิน ไม่เจออะไรพวกนี้เนาะเออ แล้วก็เวลาออกมาเห่าหอนอะไรเงี้ยก็เหมือนเปรตไงมาออกขอรับส่วนบุญเนาะอืม ใช่ โอ้ แต่บุญนะมันจะไปถึงไหมเนี่ย ถามจริงๆ ตายไปนรกเขาก็คงจะกลัวเหมือนกันนะเพราะกลัวพวกแกเนี่ยจะไป ทำให้นรกเขาป่วน เสียระบบการปกครองอะเนาะอืม ไม่รู้จะส่งพวกแกนี่นะ ไปอยู่ที่ไหนดี จะส่งไปอยู่นอกโลกเพราะกลัวจะไปนู่นน่ะป่วนให้ พวกแอเลี่ยนมัน อยู่ไม่เป็นสุขอีก ไม่รู้จะส่งไปอยู่ที่ไหนดีแล้วก็หยุดได้ละ นะหยุดละ ไอ้เรื่องว่าคนนั้นเขาโง่ไอ้นี่ ไม่มีใครเขาโง่เลยจ้า แล้วเรื่องที่พูดออกมาเนี่ยปล่อยโง่ออกมาทางนั้น ใครเหรอที่หลงเชื่อ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเปรียบกับควายก็สงสารควายอ่ะ อืม จะให้ไปกินหญ้า ฉันก็สงสงสารพวกควายวัวควายอะไรที่เขากินที่กินหญ้าน่ะกลัวไปแย่งหญ้ากินอีก เออ อย่างพวกแกนี่มันต้องกินขยะเปียก เนาะอืม ขยะเปียกเออดีถ้าจะดี เพราะว่าขยะบางอย่างนี่มันก็ไปรีไซเคิลทำให้เป็นประโยชน์ได้อย่างพวกแกนี่ เป็นขยะเปียกขยะเปียกใช้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เปล่าคะ เออป้าก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เนาะ รู้แต่ว่าบางอย่างนี่ก็เอาไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เออมันก็ใช้ได้ประโยชน์ แต่อย่างพวกนี้โดยเฉพาะอีวันเพ็ญเนี่ยนะ จะให้เป็นขยะเปียกก็ไม่ได้ เอ๊ะจะ ให้เป็นอะไรดีนะ ไส้เดือนไส้เดือนก็มีประโยชน์ต่อดิน ถ้าเผาแล้วมันเป็นเถ้าถ่าน เออ เขาว่าเถ้าเถ้าถ่านพวกนี้ก็มีประโยชน์นะเพราะเคยเคยเห็นแฟนเขาไปปน ไถปนกับดินเอาไว้ ปลูก ผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นดี สรุปแล้ว แกเป็นคนไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีละ เหนื่อย คนอะไร ดูถูกคนเข้าไปทั่ว ก็ยัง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 จะหน้าด้านนะ ใช้ภาษาที่ตัวเองบอก ไม่อยากจะใช้เลยแล้วก็บอกด้วยติดตัวมาตั้งแต่เกิดอะติดตัวมาตั้งแต่เกิดเดี๋ยวมารังเกียจ เหยียดหยามมากก็อย่าไปใช้มันสิจ๊ะแม่คุณแม่คุณทูลหัว ไปใช้ภาษาอื่น ภาษานั่นก็ได้ภาษาสัตว์ภาษาหมาภาษาอะไรก็ได้ แต่ใช้ภาษาหมาแล้วอย่าลืมนะอย่าไปกัดกับหมานะจ๊ะ อืม อย่าไปกัดกับหมาสงสารมัน อืม ไม่ต้องมาใช้นะภาษาไทยเนี่ยหยุด เก่งนัก เรื่องภาษาเห็นเท่าท้าดีเบตภาษาโอ้ยแม่คุณมาทูลหัว ภาษา อืม ไอ้เสมีทำยังอะรีบๆไปเลยว่าจะไม่พูดถึงแล้วนะ อวดเก่งวิเศษปุ้ย ถ้าไปท้าเขาน่ะ แหมรู้ไหมว่า ภรรยาเขาจะเป็นถึงอาจารย์นะจ๊ะ เขาก็ต้องพูดภาษาอังกฤษดีดีกว่าเธอแน่นอนแหละ ถ้าแน่จริงก็นู่นไปท้านู่นคนที่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยพูดเหมือนเป็นภาษาของตัวเองอ่ะมีมีอยู่คนหนึ่งไม่อยากจะเอ่ยชื่อหรอก อืมเพราะใครๆเขาก็รู้ อืมพูดได้นะ แหมไอ้สมองแค่ประเภทไอ้ thank you three time เนี่ยนะ อย่าอย่าเลย อย่าถ้าไปอวดเก่งท้ากับใครอายเขาเปล่าๆอย่าปล่อยโง่อย่าโชว์โง่บ่อย นะ จำไว้เลยใส่กะโหลกเอาไว้ ว่าตัวเองน่ะโง่แล้วอย่าไปโทษคนอื่นว่าโง่ นะ เบื่อเบื่อจริงๆกับเธอเนี่ย รีบๆไปตายซะปะ นะ ว่าจะส่งไปนรกก็กลัวเดี๋ยวท่านยมพบาลจะขึ้นมาต่อว่าฉันอีกเธอส่งคนอะไรมาให้ฉันเนี่ย นรกฉันปั่นป่วนไปหมด หายสาบสูญไปเลยปะ